ผู้หญิงก็มีสองมือ จะฝ่าฟัน มุ่งมั่นไม่เคยท้อ และฉันก็มี
อ๋อเป็นเป็นทำนาค่ะ ก็พอดีค่ะ พอใช้ พอดีมีพี่คนเขาแนะนำพาไปดูงานค่ะ ไปดูงานที่นครนายก ค่ะ ก็เลยไปเห็นก็มีไอเดียก็เกิดอยากทำ
จะไปให้ถึงสักวัน จะก้าวไปมอง
ผู้ใหญ่ค่ะ ผู้ใหญ่กาลันเลยค่ะ ปรึกษาแล้วเขาก็แนะนำให้มาให้หาคนประมาณห้าคน อารวมกลุ่มเข้ามาเป็นบทบาท แล้วก็ดีมากเลยค่ะ สามีก็ช่วยพาคนเข้ามา คนที่ว่างงานนะเนาะ เราก็พามา เราก็มารวมกลุ่มกันได้ห้าคน
บอกหัวใจสู้ไว้ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาขวางทาง
ชอบ ชอบก็เลย ลงทุนซื้อเส้นมาทำเองเลย ทีนี้พอดีก็ทุนของกลุ่มบทบาทสตรีมามาต่อยอดให้ป้าก็ทำมาเรื่อยๆ กลุ่มที่เรารวมกลุ่มกันได้ก็มาซื้อเส้นที่นี่ แล้วก็สานกันแล้วป้าก็สอนให้ฟรี คนภายนอกหรือใครก็แล้วแต่มาป้าก็สอนให้ฟรี แต่ว่าคิดค่าเส้นเท่านั้นแหละค่ะ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
ไปกู้เงินมาสองแสน แล้วก็ไป ทำโครงการที่อำเภอ แล้วก็แบ่งกันคนละสี่หมื่นภายในห้าคน รวบรวมเงินมาประมาณหกเดือน ปีต่อหนึ่งครั้ง
จะไกล จะไปให้ถึงสักวัน
การที่เราเข้ามาเป็นกลุ่มสตรีเนี่ย เราคิดว่าเราเป็นผู้หญิง เราเป็นผู้หญิงอย่างว่าสมัยก่อนนี้เราต้องเดินตามเราต้องทำไร่ทำนา ตอนนี้มายุคนี้แล้วมันไม่ทันกัน มันไม่ทันการใช้จ่าย เราจะต้องเปลี่ยนแล้วว่าผู้หญิง ต้องไม่ใช่หน้าที่ที่จะอยู่บ้านอย่างเดียวเราต้องมีความคิดว่าเราจะช่วยเหลือครอบครัวกันยังไง เพราะฉะนั้นแล้วที่เราก้าวเข้ามาในกลุ่มสตรีเนี่ยเราเห็นว่าเรามีโอกาส เรามีโอกาสมีคนสนับสนุน เราควรเข้า เราควรเข้าเข้ามาดูว่าเออ ผู้หญิงเราทำได้
กองทุนนี้เป็นกองทุนที่มีประโยชน์มีประโยชน์กับกับผู้หญิงนะคะเพราะว่างานเป็นเป็นงานที่เราอยู่กับบ้านเล็กๆน้อยๆเราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์คนที่ที่ว่างงานนะคะน่าน่าจะมาเรียนเพราะว่าเขาจะสอนให้ฟรีนะคะเพียงแต่เราซื้ออุปกรณ์เสร็จแล้วเราก็จะมีรายได้ เล็กๆน้อยๆฝากให้ สตรีที่ที่ว่างงานนะคะพยายามหาความรู้ใส่ตัวเองแล้วก็ จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นฐานะครอบครัวก็จะดีขึ้นค่ะ
สร้างสรรค์พลังสตรีให้เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ